คำเตือน คลิปนี้มีเสียงสนทนาจากเพื่อนสุ่มที่พูดถึงเรื่องของคนในครอบครัวต่างๆ ผมจึงจำเป็นต้องตัดเสียงบางส่วนที่มีชื่อบุคคลที่กล่าวไว้นั้นออกไป เพื่อปกป้องสิทธิส่วนบุคคลตามกฎหมาย
แบบต่างฝ่ายต่างสีส้มอะ เวลาอยู่ฝั่งตรงข้ามอะ เหลือเวลาอยู่ อีกไม่นาน ฮะ ก็คือตอนมันมาสายได้อยู่แล้วแหละ แต่ตอนเด็ก เขาเคยมาเร็วสุดอะ มานั่งรอครูแบบ มานั่งรอครูแบบ รอครูมาเปิดห้องให้นั่งรอกับ ก็แม่ ตอนนั้นอะมาสองคนแรกเลย อนุบาลสอง ครูสอนอนุบาลสองแต่สอนอนุบาลสาม 7 โมง ก็ยังไม่ได้ไป คือตอนเด็กๆแม่ก็ปลุกมาเลยไม่ได้ตื่น ว้าว ตอนเด็กเหรอ ตอนเด็กก็ได้ตอนเด็กสายสุดก็เพื่อนเข้าแถวกันแล้วตัวเองเพิ่งมาแล้วก็